ดราม่า Toei Animation ประกาศนำ AI มาใช้ในวงการอนิเมะสตูดิโอยักษ์ใหญ่อย่างโตเอะที่อยู่เบื้องหลังดราก้อนบอลวันพีซดิจิมอนเซเลอร์มูนและยูกิโอกำลังเขย่าวงการอนิเมะอีกครั้ง โดยพวกเขามีแผนจะใช้ AI มาพัฒนาโอกาสทางธุรกิจใหม่ และยกระดับคุณภาพประสิทธิภาพของงานอนิเมะอย่างจริงจังทำเอาแฟนๆและคนในวงการอนิเมะเริ่มกังวลและเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา หลายคนมองว่าถ้าใช้ AI มากเกินไปความเป็นมนุษย์ เอกลักษณ์ลายเส้นหรือจิตวิญญาณอาจหายไป เพราะที่ผ่านมาโตเอะคือค่ายที่สร้างผลงานระดับตำนานจากคนจริงทั้งนั้น รวมถึงแสดงความกังวลต่ออนาคตของเหล่า animator ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ไม่ใช่แค่แฟนๆ สมาคมอนิเมะและภาพยนตร์ญี่ปุ่นก็ออกโรงเป็นห่วงว่า AI จะทำให้ระบบรายได้ศิลปินปั่นป่วน และอาจกลายเป็นการลดค่าแรงโดยอ้างการใช้เทคโนโลยี น่ากังวลใจว่าการตัดสินใจของสตูดิโอใหญ่เบอร์นี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่ออนาคตวงการอนิเมะอย่างไร ในแง่ของการสร้างสรรค์ผลงานและผลกระทบทางธุรกิจในอุตสาหกรรมความบันเทิงของญี่ปุ่น